สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa
감사드리고 너무 뿌듯한 순간인 것 같고. Hey, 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 I'm, I'm talking. Alright, so.
แค่เนี้ยแค่ลิซ่าเล่นตุ๊กตาแป๊บเดียวถึงกับดราม่าเลยเหรอเมนเจนนี่ทำไมถึงอคติกับน้องขนาดนี้ แค่ลิซ่าเล่นตุ๊กตาแป๊บเดียวถึงขั้นว่าลิซ่าไม่มีมารยาทเลยเหรอ พวกคุณใจร้ายกับน้องลิซ่ามากนะ แล้วคนที่ไม่ดูคอนตามไปว่าลิซ่านะ ไปดูวิดีโอเต็มด้วยนะ ว่ามันเป็นยังไง ตอนที่เจนนี่กำลังพูดลิซ่ามีแต่ก้มก้มแล้วก็ก้มรับฟังที่เจนนี่พูดตลอด เพียงแค่เสี้ยววิที่ลิซ่าเล่นกับตุ๊กตาแค่นั้น มาว่าลิซ่าไร้มารยาทแล้วหรอ พวกเธอที่ว่าลิซ่า ใจร้ายมากนะ ที่จริงเจนนี่ก็แค่ขำๆกับลิซ่าเท่านั้นแหละ แต่เมนเจนนี่เฉพาะบางคนก็ประสาทแดกมาก คอยหาแต่จ้องจะจับผิดลิซ่าอยู่เรื่อย เป็นแบบนี้จะให้ลิซ่าอยู่ต่ออีกหรอ เราสงสารลิซ่ามาก ลิซ่าเป็นที่ระบายอารมณ์ของพวกคุณหรอ เราแต่เราไม่เคยไปยุ่งกับเมนคนอื่นเลย มีแต่เอ็นดูซะด้วยซ้ำ แต่พวกคุณมีแต่จะว่าร้ายให้ลิซ่า เมนใครๆก็รัก รักมากด้วย ที่จริงเรารักวงแบ็คพิงค์มากอยากให้วงแบ็คพิงค์อยู่นานๆ แต่เบื่อเมนที่ชอบโจมตีลิซ่า ขนาดตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังลุ้นว่าแบ็คพิงค์จะต่อไหมแบ็คพิงค์จะมีอีกไหม แต่ก็ไม่วาย ยังมีคนที่จะจิกกัด ดูพวกเธอทั้งสี่คนอยากร้องไห้เลย เหมือนพวกเธอกำลังจะอำลา แฟนคลับนี่ทะเลาะกันฉ่ำหยุมหัวกัน แต่ member รักกันมาก เจนนี่กับลิซ่าเขารักกันมาก เล่นคอนที่เกาหลีครั้งสุดท้ายเป็นคอนที่ปิดทัวร์ member ทั้งสี่คนร้องเพลงไปด้วยร้องไห้ไปด้วยไอเราที่ดูก็อยากร้องไห้ไปด้วย member ดูบลิงพร้อมกับน้ำตาไหลรินออกมา และลิซ่ากั้นน้ำตาเอาไว้สุดๆ ที่กำลังพูดกับ Blink ลิซ่าน้องซึ้งที่ Blink รักเขาขนาดนี้ เรามาต่อกันที่ข่าว วาย จี ขึ้นเทรนด์เว็บป๋ออันดับหนึ่งที่ วาย จี ออกมาพูดถึงการปฏิเสธต่อสัญญาของลิซ่าทำให้หุ้น วาย จี ร่วงหนัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ความเห็นในเว็บป๋อส่วนมาก แฟนๆ สนับสนุนการตัดสินใจของลิซ่า การปล่อยข่าวก่อนหน้านี้ก็เป็นกลยุทธ์ไล่ล่าให้น้องลิซ่าต่อสัญญาเท่านั้น ถ้าหุ้นบริษัทไม่ตกเยอะขนาดนี้ วาย จี ก็คงปล่อยข่าวมาเรื่อยๆ วาย จี ก็คือ วาย จี ไม่เคยปกป้องน้องเลย พอมีผลกระทบกับหุ้นก็ออกมาพูดเลยนะ ที่จริงไม่อยากให้น้องลิซ่าต่อสัญญาเลย อยากให้มีอิสระในการทำงาน เพราะน้องลิซ่าไปต่อได้อีกยาว ไม่ต้องกักความสามารถ เพราะ วาย จี ชอบกักความสามารถน้อง ถ้าน้องต่อก็อาจจะดองน้องอีก เพราะความสามารถน้องยังมีอีกเยอะที่ยังไม่ปล่อย ตอนนี้ลิซ่าก็ประสบความสำเร็จมากๆแล้ว แต่ว่าลิซ่ายังไปได้ไกลกว่านี้อีกเยอะ ลิลลี่ทุกคนเคียงข้างน้องตลอดไปนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ